รู้จังไร ซาโต้คาซึมะ คือต้องเรียกชื่อเต็มไม่งั้นมันจะไปตรงกับตัวละครอื่นอย่างเช่นอาซึมะคาซึมะอะไรแบบเนี้ยเออคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาโคโนซึบะครับโอเคแค่นี้แหละข้อมูลส่วนตัวบวกเหตุผลที่เป็น NEET คาซึมะหรือซาโต้คาซึมะเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน อายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชายหนุ่มจากญี่ปุ่นผู้มีอนาคตไกลที่ใฝ่ฝันว่าจะได้แต่งงานกับเพื่อนสาวสมัยเด็กตามสัญญาที่ให้กันไว้ แต่แล้วเขาก็ได้พบว่าเธอไปปั่นจักรยานกับหนุ่มนักเลงประจำท้องถิ่น นั่นทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และในเวลาต่อมาเขาก็ได้กลายเป็น NEET ในที่สุด นี่มันพล็อต เอ็น ที อาร์ ของแท้ โดยใน light novel นะครับคาซึมะจะอายุ สิบหก ปี แต่รู้หรือไม่ว่าใน web novel นั้นเขาอายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ซึ่งเอาจริงๆตัวละครอื่นใน web novel เนี่ยก็จะมีอายุเพิ่มขึ้นกันทุกคนครับ เช่นเมงูมินจะอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี เพื่อให้เธอเนี่ยสามารถดื่มเหล้าได้ ส่วนดาร์กเน็ตอายุ ยี่สิบสอง ปีให้ดูเจ๊ขึ้นหน่อย ทางด้านนิสัยใจคอของคาซึมะเขาเป็นคนหื่นกามโรคจิตคือแบบทุกอย่างเอามาลงที่ไอหมอนี่ได้เลยครับ แถมยังขี้เกียจด้วย แต่ถึงกระนั้นเมื่อถึงเวลาจำเป็นไอหมอนี่กลับเป็นคนที่จิตใจดีพึ่งพาได้กล้าหาญขยันขันแข็งในเวลาที่ยากจน และก็รักเด็กสุดๆครับ อันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาเล่าแล้วกัน โคตรจะเปโด ไอ้กากคาซึมะคือแบบว่าข้อนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะมองว่าคาซึมะนี่มันกากมากๆครับ เอาแต่พึ่งพาพลังสาวๆ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่า จริง คาซึมะมันกากครับคือตามคำบอกเล่าของเมงูมินเนี่ยบอกว่าคาซึมะโคตรจะอ่อนแอ อควานี่ก็บอกว่าหมอนี่เนี่ยความเข้มแข็งทางจิตใจเนี่ยคือแบบเหมือนเต้าหู้เลยดาร์กเน็ตก็แบบเออจะว่าไงดีล่ะเธอมองว่าคาซึมะแย่ในทุกๆด้านที่เธอชอบ แต่เอาเข้าจริงนะครับ ความอ่อนแอของคาซึมะก็เป็นผลมาจากสาวๆด้วยครับส่วนหนึ่ง และก็อาชีพของเขาด้วยครับส่วนหนึ่ง ก็คืออาชีพของเขาเป็นนักผจญภัยเริ่มต้น ตอนแรกคุณดูหน้า เจ้าหน้าที่ประจำกิลด์เนี่ยก็ยังแนะนำให้เขาไปเป็นพ่อค้าเลยครับ เพราะมีค่าสติปัญญาและก็ค่าโชคลาภที่สูง อย่างอื่นต่ำหมดเลยครับ อยากเป็นจอมเวทนะ เพราะว่ามีความฉลาดไง แต่เป็นไม่ได้ เพราะว่าพลังเวทที่แบบต่ำเตี้ยเรียดิน ส่วนทางด้านสาวๆนะครับ เนื่องจากว่าสาวๆแต่ละคนมีอาชีพชั้นสูง และก็ค่าพลังที่สูงมากๆครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับมาจากภารกิจนั้นก็เลยน้อย ทำให้คาซึมะพัฒนา skill และก็อัพเวลของเขานี่ช้าครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังเลือก skill ที่มันมีประโยชน์สำหรับการผจญภัยนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น the แบกของทีมครับ เพราะต่อให้สาวๆเนี่ยมีค่าพลังที่สูง แต่ค่าความฉลาดและก็สติสตังของแต่ละคนนี่ก็แบบ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย คนหนึ่งนี่ก็โง่ชิบหาย คนหนึ่งนี่ก็เบียว คนหนึ่งนี่ก็โรคจิตปวดหัวเลยตู ตัวละครที่เป็นบทบาทสำคัญของนักพากย์คาโต้คาซึมะเป็นตัวละครที่โดดเด่นและก็เป็นที่พูดถึงมามากเลยครับในเรื่องการตบมุกฮาต่างๆนานาครับแบบตบโบ๊ะบ๊ะจนเป็นเอกลักษณ์แต่รู้หรือไม่ว่าคุณฟุกุชิมะจุนเนี่ยที่มารับบทพากย์คาซึมะเนี่ยตัวแกเนี่ยเคยเป็นนักพากย์ให้กับตัวประกอบและก็ตัวละครที่แบบเออก็เด่นนะแต่ไม่น่าจดจำพี่แกเคยพากย์แอทรัมการิแอตตาด้วยครับจากเรื่องเฟสแล้วไอ้ตัวนี้มันใครวะเนี่ย และอีกตัวก็คือกรีดเลครับอ่านถูกป่าวะเนี่ยจากเรื่องมันผิดหรือไงทาใจจะพบรักในดันเจียนซึ่งเราก็จำตัวละครเหล่านี้ไม่ได้และก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นคนพากย์แต่สำหรับคาซึมะแล้วเสียงของคุณฟุกุชิมะก็คือเสียงของคาซึมะเสียงของคาซึมะก็คือเสียงของเขาขาดเขาไปคงไม่ได้ครับก็เหมือนกับเสียงของนารูโตะจะต้องเป็นของคุณทาเคยุจิจุนโกะหรือลูฟี่ก็ต้องเป็นน้าจูนอะไรแบบนี้ครับนอกจากคุณฟุกุชิมะแล้วในเวอร์ชันภาคภาษาอังกฤษนะครับนักพากย์ที่มาพากย์คาซึมะก็มีเรื่องราวคล้ายๆกันนั่นก็คือคุณอานี่แพนโตจานะครับที่ก่อนหน้านี้เคยพากย์ตัวละครมาหลายตัวนะครับแต่ไม่เป็นที่จดจำจนกระทั่งได้พากย์คาซึมะนี่แหละและก็จะหาใครมาแทนเขาทั้งสองคนนี้ไม่ได้อีกแล้วในเสียงของซาโต้คาซึมะ ครับคาซึมะเองครับคำพูดติดปากอย่างหนึ่งของคาซึมะที่หลายๆคนคงแอบขำอยู่ไม่น้อยอย่างครับคาซึมะเองครับหรือคาซึมะเดสมันก็จะเป็นมุกของคุณฟุกุชิมะผู้พากย์เนี่ยคิดขึ้นมาสดๆครับตอนที่ให้เสียงคาซึมะในสถานการณ์ที่สาวๆในกำลังโวยวายและก็เรียกชื่อเขาไม่หยุดซึ่งเขาคงคิดว่ามันจะฮาน่าดูเลยครับเหมือนกับการประชดประชันสาวๆก็เลยด้นสดไปครับซึ่งมันก็แอบฮาจริงๆครับลองคิดดูนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรก็ตามนะครับนึกถึงเราก่อนประมาณแบบว่าครับกูอีกแล้วเลยครับหรือไม่ก็แบบครับผมผมชื่อนี่เองครับอะไรประมาณเนี้ยคือแบบก็ทุกคนรู้แหละว่ามันชื่อแบบเนี้ยแต่ก็อยากตอบประชดไปไงทำไมต้องเรียกชื่อตูด้วยและจากนั้นเป็นต้นมานะครับเราก็จะได้เห็นมุกประมาณนี้เนี่ยตลอดทั้งเรื่องเลยแล้วประเด็นคือไอ้นี่เนี่ยมันไม่ตรงกับ light novel ครับคือแบบใครจะบ่นแล้วก็มันฮาโลลิคอนไอหืนแล้วก็ซิคอนคือต้องยอมรับครับว่าคาซึมะเนี่ยเป็นพวกหื่นออกนอกหน้าและก็หื่นตัวพ่อของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับเป็นรองแค่เจ้าเมืองแอ็กเซลหรือเปล่าวะซึ่งไอซึ่งไอเจ้าหมอนี่เนี่ยก็แบบหื่นพอๆกันผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้กูหื่นหมดยกเว้นมึงนะไอคีดใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งแก้ผ้าแต่สิ่งหนึ่งที่คาซึมะไม่เปิดเผยออกมานะครับนั่นก็คือเขามีปมเรื่องน้องสาวครับเขาอยากจะมีน้องสาวมากหรือไม่ก็อาจจะเป็นเด็กสาวอายุน้อยกว่าที่มาเล่นบทน้องสาวก็ได้ครับสมัยที่ยังอยู่ญี่ปุ่นครับเขาเคยบอกให้พ่อแม่เนี่ยเลิกกันแล้วแต่งงานใหม่และก็มีน้องสาวต่างสายเลือดให้เขาหนึ่งคนนั่นทำให้พ่อแม่นี่ตบเขาเลยครับมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยพวกกูก็รักกันดีอยู่แล้วจนกระทั่งเขาได้พบกับไอริสครับสาวน้อยที่มีนิสัยเหมือนน้องสาวที่เขาฝันถึงขณะที่เขาเคยพูดเลยครับว่าเขาอยากจะแต่งงานกับไอริสถ้าหากเธอต้องการนะคือแบบไอหมอนี่ทั้งซิทคอนและก็โลลิคอนเลยและนั่นมันก็ทำให้เขาเกือบจะหลงกลยายหนูคลั่งลัทธิจากเมืองอัลคันเลเทีย ทำไมคาซึมะขโมยแต่ชุดชั้นใน การ steal ของคาซึมะหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเจ้าหมอนี่ถึงขโมยได้แต่กางเกงในคือมันก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าคาซึมะเนี่ยสามารถขโมยแบบล็อกเป้าได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมมันชอบไปลงที่กางเกงในเวท steal เนี่ยจากข้อมูลกล่าวว่ามันจะขโมยของอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับค่าโชคของผู้ใช้ยิ่งเยอะยิ่งขโมยของที่มีค่าครับดังนั้นเราก็เลยจะได้เห็นคาซึมะขโมยดาบของมิซึรุกิและก็เอาไปขายในเวลาต่อมาขโมยหัวดูรหานก็ทำได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ทำไมชอบเป็นกางเกงในซึ่งมันก็มีคนตั้งข้อสงสัยขึ้นมาครับหรือว่าโลกนี้เนี่ยของที่มีค่าที่สุดของผู้หญิงมันก็คือกางเกงในหรือเปล่าอีกข้อนี้ก็บอกว่าบ้าหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพ่อบักคาซึมะนี่แหละรังสีความหื่นโรคจิตของไอ้เจ้าหมอนี่แผ่ออกมา สาวๆนี่ก็รู้สึกว่าต้องปกป้องสิ่งสำคัญประจำเพศของตัวเองอะไรไว้แบบเนี้ยนั่นก็เลยทำให้ของมีค่าที่สุดของพวกเธอเนี่ยกลายเป็นกางเกงในเออพูดแล้วมันก็น่าคิดเหมือนกันเนาะคือแบบตอนแรกมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกครับจนกระทั่งมีใครบางคนเอาข่าวที่มันไปขโมยกางเกงในเนี่ยไปเผยแพร่ซึ่งคนคนนั้นก็คือคิดจังนั่นเองตัวแสบชิบหายแล้วประเด็นคือบักคาซึมะก็ไปโชว์ steal อีกไงโอ้โหแบบว่าน่าเชื่อถือขึ้นหลายเท่าเลย
あの変態。ち、違う。
คาซึมะเป็นคนหัวการค้า คาซึมะเนี่ยอย่างที่เรารู้ครับว่าเขาเนี่ยมาจากญี่ปุ่นนั่นทำให้เขาคิดถึงเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ช่วยเขาสุขสบายมากขึ้นเขาก็เลยมีแนวคิดอยากจะเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นมายังโลกใบนี้ประกอบกับค่าโชคและก็สติปัญญาที่สูงของเขามันก็เหมาะกับการทำอาชีพพ่อค้ามากๆแล้วเมื่อเขาคิดได้ดังนั้นเขาก็พยายามสร้างมันขึ้นมาแต่มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีครับไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองโชคดีที่มีหุ้นส่วนอย่างวาเนียวครับหรือว่าวาเนียวะมาช่วยอีกแรงทำให้เขาสามารถทำเทคโนโลยีต่างๆที่พอจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ขึ้นมาในต่างโลกแห่งนี้นั่นทำให้เขามีฐานะพอสมควรจากการค้าขายกับวาเนียคือแบบอควายังยอมเป็นคนใช้มันอะคือแบบหาเงินเข้าบ้านอะแต่นั่นมันก็ส่งผลให้เขาได้เผยแพร่ความขี้เกียจของเขาออกมาอีกรอบหลังจากที่เขายากจนและก็พยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อจะมีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้คาซึมะมีความเป็นสุดยอดโจรจากภาคล่าสุดอย่างภาคสามนะครับเราคงเห็นมาแล้วว่าคาซึมะเนี่ยปลอมตัวเป็นโจรกับคริสเพื่อไปขโมยอาวุธศักดิ์สิทธิ์จากขุนนางทั้งสองนี่เก่งมากๆเลยครับจนได้รับฉายาว่าจอมโจรสวมหน้ากากผู้กล้าหาญและด้วยอาชีพนี้นะครับมันก็ทำให้คาซึมะได้ใช้ค่าโชคลาภของเขาอย่างมีประสิทธิภาพจนเขากับคริสถูกตั้งค่าหัวในฐานะโจรสวมหน้ากากมากถึงสองร้อยล้านเอลิสซึ่งมันมีค่าน้อยกว่าค่าหัวแม่ทัพปีศาจแค่นิดเดียวเองครับนั่นทำให้เขาประสบความสำเร็จกับเรื่องชั่วๆหรือว่าเรื่องดีๆวะเพราะว่าเขาช่วยเทพธิดาในการกอบกู้อาวุธศักดิ์สิทธิ์กลับไปยังสวรรค์เออน่าจะเป็นคนดีแหละคาซึมะกับการทำถุงยางคือแบบอย่างที่เรารู้ครับว่าคาซึมะเนี่ยพยายามนำเทคโนโลยีจากโลกเดิมของเขามาใช้ในการทำธุรกิจและก็ทำให้เขาสุขสบายในต่างโลกแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะโคทัตสึไดนาไมต์ไฟแช็กแต่ถ้าเอาของปกติมามันก็ไม่ใช่คาซึมะเพราะคาซึมะมันเหินมันก็เลยทำถุงยางอนามัยขึ้นมาจะว่าไปถุงยางอนามัยมันก็ปกติไม่ใช่หรอวะคาซึมะก็มีแนวคิดนะครับว่าจะทำถุงยางขึ้นมาใช้คือเขาอาจจะมองว่าการป้องกันเรื่องท้องไม่พร้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นมั้งครับแถมโรคนู่นนี่นั่นด้วยถ้ามันไม่ใช่เรื่องเหินอย่างเดียวนะแต่เขาก็ทำไม่ได้ครับเพราะเขาไม่สามารถทำให้มันบางพอจะใช้งานได้และสิ่งที่หานะครับมันก็เกิดขึ้นเมื่ออควากับดักเน็ตมาเห็นและนึกว่าเป็นลูกโป่งทั้งสองในกระเป๋าเล่นเลยดักเน็ตไม่แปลกใจครับเพราะว่าอยู่ต่างโลกแต่อควาแกไม่รู้จริงๆเหรอวะนี่เองดูแลโลกฝั่งญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอไม่รู้จักได้ไงวะเนี่ย คาซึมะกับการเป็นยอดผู้นำแม้ว่าคาซึมะจะกากอย่างที่พวกเรารู้ครับบางทีก็ขี้ขลาดวิ่งหนีศัตรูที่แข็งแกร่งไม่ก็ยอมขอโทษศัตรูเพื่อให้เรื่องมันผ่านๆไปเพราะไม่อยากจะมีเรื่องแต่เอาเข้าจริงๆนะครับคาซึมะเมื่อเข้าตาจนเนี่ยเขาจะมีความกล้าหาญขนาดสาวๆในปาร์ตี้ที่มองว่าเขาอ่อนแอช่วงแรกๆยังยอมรับว่าเขาได้พึ่งพาได้และนอกจากค่าสติปัญญาที่สูงหรืออะไรก็แล้วแต่คาซึมะมีทักษะการวางแผนและการเลือก skill ให้ได้ถูกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆจนพาสาวๆในทีมและก็คนในเมืองแอ็กเซลพาวิกฤตมานักต่อนักจนเรียกได้ว่าถ้าไม่มีคาซึมะ เมกุมินและก็ดาร์กเน็ตอาจจะตายไปแล้ว และเมืองแอ็กเซลก็คงจะล่มสลายไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นิสัยส่วนตัวของคาซึมะนี่แหละครับ ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองไปเห็นความเป็นผู้นำของไอ้เจ้าหมอนี่ คือมันทั้งขี้เกียจทั้งเหินหลงระเริงในเรื่องการบรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาชีพของคาซึมะที่มันกระจอกงอกง่อย ถ้าตัดข้อเสียเหล่านี้ออกไปนะครับไอ้เจ้าหมอนี่เป็นคนที่มีความสามารถแบบไม่ต้องพึ่งพาค่าพลังใดๆเลยครับความสัมพันธ์กับสาวๆ ถ้าจะพูดเรื่องถึงรู้จังไรของเรื่องโคโนซึบะ เรื่องนี้คงจะข้ามไปไม่ได้สำหรับคาซึมะครับ เขาจะชอบสาวที่แบบอกปึ้มๆหุ่นแซ่บๆ ซึ่งเป็นจุดเด่นดึงดูดสายตาอยู่แล้วครับ ก็แบบเป็นเสน่ห์ภายนอกอะนะ แต่มันก็แค่ชอบไง ไม่ได้อยากเอามาเป็นแฟนอะไรแบบเนี้ยสเปคจริงๆของมันก็อย่างที่บอก เป็นสาวน้อยที่ทำตัวมันน้องสาว แคนดิเดตสำคัญนี่ก็เลยเป็นไอริสกับเมกุมินครับ ไอริสเนี่ยเกิดในราชวงศ์ของอาณาจักรเบลเซิร์ก ในฐานะเจ้าหญิงองค์แรก ซึ่งมีนิสัยอ่อนโยนและก็มีความ tomboy มหาศาลอยากออกผจญภัย ซึ่งคาซึมะก็ชอบความเป็นสาวน้อยที่แสดงออกกับเขาแบบน้องสาวมากๆเลยครับ จนเคยพูดว่าอยากจะแต่งงานด้วย แถมก็ยังมีโมเมนต์การแลกแหวนด้วยนะครับ ซึ่งการแลกแหวนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทางคู่เนี่ยก็ไม่ได้คู่กันครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของราชวงศ์หรือไม่ก็เป็นเรื่องการตัดบทอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจสำหรับใครที่อ่าน light novel ละเอียดก็มาคอมเมนต์บอกนะครับ ส่วนเมกุมินเนี่ยตอนแรกคาซึมะก็ไม่ได้ชอบเธอเท่าไหร่ครับเพราะรู้สึกเหมือนเบียวอะไรนักหนาวเนี่ยแถมน่ารำคาญไม่มีประโยชน์อีก คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาหาเงินนะครับ การเงินยังไม่อยู่กับร่องกับรอย สิ่งจำเป็นแรกของเขาก็คือการหาทีมดีๆ และก็ออกหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่พออยู่ด้วยกันเป็นนานๆนิสัยของทั้งคู่ก็เริ่มคลิกกันจนเริ่มมีความสัมพันธ์ฉันคู่รัก เอาจริงๆก็เป็นมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ถึงคู่รักนะ คือมีข้อมูลออกมาด้วยครับว่าคาซึมะเนี่ยตอนแบกเมกุมินไอหมอนี่เนี่ยก็แอบหื่นครับลวนลามเธอ โดยการเอาหน้าอกของเธอเนี่ยมาแนบหลังแบบเนียนๆ แถมเราเนี่ยก็แอบสังเกตนะครับว่าคาซึมะเนี่ยมาแสดงออกเรื่องโลลิคอนกับเมกุมินเป็นคนแรกๆเลยครับ ส่วนอาควาคาซึมะรู้สึกใดๆกับเธอไม่ลงครับ เกลียดเหรอ ก็ตอนแรกก็เกลียดแต่หลังๆมาก็ไม่ รักเหรอ ก็ไม่รัก เพราะว่าสวยก็จริง แต่ไม่ดึงดูดสักนิดเมื่อเทียบกับยุนยุนและก็วิชและก็ดักเน็ตแต่ว่าเขาเนี่ยก็พร้อมจะปกป้องเธอนะครับ จากใครก็ตามที่กล้ามาทำร้ายความรู้สึกของเธอ หรือมาทำร้ายเธอ คือแบบเหมือนพี่น้องมากๆเลยครับ แต่มันก็แอบมีบางจังหวะที่เขาใจเต้นตึกตักเพราะว่าอัควาด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตอนท้ายๆนี่แหละ ส่วนดักเน็ตเขาก็ชอบเธอครับ ในช่วงแรกนี่ชอบมากๆ อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆเนี่ยก็ชอบ แต่ว่าติดพันกับเมกุมินอยู่ครับ อีกอย่างเขาก็มองว่าดาร์กเน็ตเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เกินที่จะเป็นแฟนได้ เพราะว่าในหลายๆภารกิจถ้าไม่ได้ดาร์กเน็ตคอยช่วย และก็ควบคุมทีมเนี่ยแผนการหลายๆอย่างคงจบไปแล้ว ส่วนเอริสและก็คริสนะครับ เขาชอบเธอในแบบที่เป็นเธอจริง ๆ และรู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่ด้วยกันครับ ได้แชร์เรื่องหลายๆอย่างให้กับเธอฟังครับ ซึ่งเอาตามตรงคาซึมะก็เคยขอเธอแต่งงานด้วยนะครับ แต่เธอปฏิเสธครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเอริสก็มีใจกับคาซึมะ แต่มันก็มีเหตุผลก็น่าจะเป็นข้อห้ามเทพธิดามั้งก็เลยตกลงรักกันไม่ได้ และนี่ก็คือรู้จังไรคาซึมะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเห็นข้อผิดพลาดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ